อารมณ์ของวิปัสสนา อารมณ์ของวิปัสสนา คือรูปนาม นะ รูปก็คือร่างกายคือร่างกาย นามก็คือจิตวิญญาณหรือจิตใจ นามเนี่ยหมายถึงว่าจิตวิญญาณหรือจิตใจ รูปนามเปรียบเหมือนคนพายเรือกับเรือ รูปนามเปรียบเหมือนคนพายเรือกับเรือเนี่ย คือถ้าเรามีเฉพาะเรืออย่างเดียว แต่ไม่มีคนพาย เรือจะข้ามฝั่งไปไม่ได้ ถ้าปล่อยไปตามกระแสน้ำมันก็จะไปสเปะสปะ แต่ถ้ามีคนพายแต่ไม่มีเรือ ก็ข้ามฝั่งไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นครูบาอาจารย์ถึงได้เปรียบไว้ว่า รูปนามนี่ก็เปรียบเหมือนเรือกับพาย เรือและคนพายเรือ เรือและคนพายเรือ ซึ่งต้องอาศัยกันและกัน นะก็คือหมายความว่าตัวรูปเนี่ย คือร่างกาย เป็นเหมือนกับเรือ นามหรือใจเนี่ยหรือจิตเนี่ยนะ เป็นเหมือนคนพายเรือ มันต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่อยู่ด้วยกันซะแล้วเราปฏิบัติ ไม่รู้อารมณ์ คือไม่ตรงตามสภาวะเนี่ย เช่นในขณะที่เรายืนหนอ เนี่ยเขาเรียกรูปนามแหละ เพราะว่า กาย กาย คือ อิริยาบถยืนคือร่างกายเป็นรูป ส่วนคำว่ายืนหนอเนี่ยเราใช้ใจกำหนดรู้ใช่ไหม ใช้จิตกำหนดรู้ใช้ใจกำหนดรู้เนี่ยเป็นนาม เนี่ยรูปนาม ขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ที่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ยท่านหมายถึงอย่างนี้ แล้วก็ บางคน พูดกันว่าบางคนพูดกันว่า เมื่อตายเมื่อตาย จิตล่องลอยออกไปจากร่างกาย จิตร่องลอยไปจากร่างกาย คือเป็นการพูดตามสำนวนโวหารของ ของประชาชนทั่วไป แต่โดยสภาวะธรรมแล้ว โดยสภาวะธรรมแล้วนะ ร่างกายที่เป็นรูปขันธ์แตกดับก็จริง แต่ว่านามหรือใจเนี่ย ก็ยังเกาะรูปอีกชนิดหนึ่งไปเกิดอยู่ดี แต่รูปชนิดนั้นน่ะ มันเป็นรูปละเอียด นะ เพราะว่าถ้าไม่มีรูปเนี่ยนาม อยู่ไม่ได้ เป็นธรรมชาติของเขา นะ แต่ว่ารูปนั้นน่ะ ในความเป็นจริงแล้ว เราแบ่งถึงสองประเภทด้วยกัน เขาเรียกว่ากายหยาบกับกาย ละเอียดนะนะ หีนังวาปณีตังวาเนี่ยเวลาพระท่านสวดมาติกาเคยได้ยินไหมล่ะ คือว่ากายที่เป็นของหยาบก็มี รูปที่เป็นของหยาบก็มี ปณีตังวาที่เป็นละเอียดก็มีใช่ไหม เหมือนกับพวกเทวดาเนี่ย เทวดาเขาก็มีรูปเหมือนกัน เราเรียกว่ารูปหรือกายทิพย์เนี่ยเขาก็มีกาย พรหมก็มีกายเหมือนกัน เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นเลือดเนื้อแบบมนุษย์เหล่านี้เอง แต่ว่าพวกนั้นเจริญวิปัสสนาไม่ได้ พวกนั้นน่ะ พวกเทวดา พวกพรหมพวกเปรตอสุรกายพวกนี้เจริญวิปัสสนาไม่ได้ที่เจริญวิปัสสนาไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะ ที่จะเห็นความทุกข์ แบบมนุษย์ อย่างเช่นว่าเป็นเทวดาก็สุขเกินไป สุขละเอียดประณีต นะ เป็นพรหมก็ อายุยืนนานจนกระทั่งว่า คิดว่าเป็นของเที่ยงไปเลย ยกตัวอย่างเช่น พระกาพรหม พระกาพรหมในบทพาหุงมหากาเนี่ย พระกาพรหมเนี่ยมีความคิดว่าพรหมโลกเป็นของเที่ยง พระพุทธองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณา คือมีความสงสารต่อพระกาพรหม ว่าพระกาพรหมนั้นมีมิจฉาทิฏฐิเป็นนิตยมิจฉาทิฏฐิซะแล้ว ก็เลยเสด็จไปโปรด ไปโปรด ไปทรงตรัสว่าพระกาพรหม พรหมโลกเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงนะ ไม่ได้อยู่ในภาวะที่เป็นตัวตนคือบังคับบัญชาไม่ได้ แต่ว่าพระกาพรหมก็ไม่เชื่อเพราะว่าพระกาพรหมเนี่ยมีความคิดว่ามันเที่ยง นะ เหมือนญาติโยมพุทธศาสนิกชนเราบางคนเนี่ย พอฟังพระท่านพูดเรื่องว่ารูปนามขันธ์ห้าเนี่ย ก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกว่าก็รูปนามขันธ์ห้ามันจะ เป็นของไม่เที่ยงได้ยังไงมันก็เที่ยงสิเพราะมันก็อยู่กับตัวฉันเนี่ยก็เป็นร่างกายของฉันฉันเกิดมามันก็คือร่างกายของฉัน แก่ก็ร่างกายของฉันแก่ หิวก็ร่างกายฉันหิวแล้วนะมันจะไม่ใช่ตัวตนได้ยังไงเล่า คนทั่วไปก็จะคิดอย่างนี้เนี่ย นะก็ไม่ต่างจากพระกาพรหมนะ อ่ะเราลองมาพิจารณากันนะว่าสมมติว่าถ้าร่างกายเป็นของเรานะโยม เราต้องบังคับเขาได้ เราต้องสั่งเขาได้ ว่าเธออย่าแก่นะ จริงหรือไม่จริงล่ะพระคุณเจ้าและญาติโยม แต่สุดท้าย ร่างกายเขาก็แก่ชราลงไป ผิวหนังที่เต่งตึงเขาก็เหี่ยวย่น จริงหรือไม่จริงล่ะพระคุณเจ้าและญาติโยม เนี่ยรูปมันไม่เที่ยงเนี่ยเห็นไหมล่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ทราบ ใช่ไหมไม่ทราบ ทีนี้พระกาพรหมเนี่ยเหมือนมนุษย์อย่างเงี้ยคือคิดว่าพรหมโลกเนี่ยไปเป็นของเที่ยงจิตเนี่ยเป็นอมตะ แต่พุทธเจ้าบอกจิตนี่ไม่เป็นอมตะนะ อำนาจของฌานก็ไม่ได้เป็นอมตะอะไร ตกมาภายใต้ของกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ แต่พระกาพรหมก็ไม่เชื่อนะไม่เชื่อแบบที่ว่านั่นแหละเหมือนมนุษย์ทั่วไปที่เขาไม่เชื่อว่าร่างกายมันเป็นของไม่เที่ยงเนี่ยนะเป็นอนัตตาเนี่ย สุดท้ายพระกาพรหมก็เลยท้าประลอง ว่า อยากจะ ถ้าจะให้เชื่อเนี่ยก็จะต้องลองฤทธิ์กันนิดนึงอะนะ ว่าให้หายตัวแล้วก็ไปหากันมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ซ่อนแล้วก็หานะ พระพุทธองค์ก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ให้พระกาพรหมไปซ่อนก่อน แล้วพระองค์ก็จะไปหา พระกาพรหมก็หายแวบไปเลย พุทธองค์ท่านมีทิพจักขุ ท่านก็ตรวจดูก็รู้ว่าไปหลบอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ว่ากันว่าขนาดพระกาพรหมเนี่ย เนรมิตกายเท่ากับเมล็ดทราย แล้วไปซ่อนในมหาสมุทร ในมหาสมุทรจะมีทรายเยอะ จริงไหมพระคุณเจ้าและญาติโยม ท่านจะไปหายังไง คนธรรมดาเนี่ยไม่มีสิทธิ์หาเลยนะ ไม่มีสิทธิ์หาเลยแต่พระพุทธเจ้าทรงทราบเลยนะว่าไปเป็นเมล็ดทรายอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยอยู่ตรงนั้นตรงนี้ท่านหาหมด พระกาพรหมท้อใจเลยบอกไหนลองดูซิพระพุทธองค์จะว่ายังไงก็บอกเอางั้นพระองค์ไปซ่อน เราจะหาบ้างเพราะพระกาพรหมก็มีฤทธิ์เหมือนกันนี่ มีทิพจักขุได้ตาทิพย์เนี่ยเพราะว่าพระกาพรหมก็ได้พิญญาห้านะ ได้ตาทิพย์เหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็เสด็จวับหายไปเลย พระกาพรหมก็มองไปเหอะ แต่เจอไหมโยม ไม่เจอ นอกจากไม่เจอแล้วยังมีเสียงด้วยนะ มีเสียงดังอยู่ที่หูเนี่ย บอกว่าดูก่อนพระกาพรหม พรหมโลกนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ พระกาพรหมก็เอ๊ะเสียงมันอยู่ใกล้ๆหูเราแต่ว่าตัวท่านหายไปไหน ก็พยายามหาหาจนกระทั่งว่าเหนื่อยใจก็เลยบอกว่า ข้าแต่พระสมณะโคดมข้าแต่พระสมณะโคดม เสด็จปรากฏกายออกมาเถอะ หม่อมฉันยอมแล้วพระเจ้าข้า พุทธองค์ก็บอกว่า ดูก่อนพระกาพรหม เธอลองเอามือลูบบนศีรษะเธอสิ พอลูบไปพระพุทธองค์ก็ประทับอยู่บนศีรษะนะตั้งนานแล้ว ตั้งแต่หายไปตอนแรกนะเนี่ย แต่พระกาพรหมไม่ไม่มองตัวเองนะโยม ไม่มองตัวเองมองแต่คนอื่น เหมือนพวกเราทุกคนเนี่ย ความผิดของตัวเราเอง เราทราบหรือไม่ ทราบหรือไม่ แต่ภาพความผิดของคนอื่นเนี่ยเราจะมองเห็นชัดเจนมาก จริงหรือไม่จริงล่ะญาติโยม เนี่ยมันเป็นธรรมชาติ เพราะนั้นรูปนามเนี่ยมันตกอยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะนั้นในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยรูปนามเนี่ยเป็นอารมณ์ เราต้อง กำหนดรู้เนี่ยยืนเนาะเนี่ยรูปนามชัดเจน ขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะเนี่ยรูปนามชัดเจน พองเนาะยุบหนอเนี่ยรูปนามชัดเจนเลย แต่ถ้าเราไปกำหนดอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ตรงรูปนาม รู้เราใช้คำบริกรรมยกคำบริกรรมขึ้นมา นะโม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 มันก็สงบได้ สงบได้ไหมโยม แต่มันไม่เห็นรูปนาม เพราะมันได้ความสงบมาบังนะ ไม่ต้องใช้นะโมใช้ชื่อแฟนสาวเราก็ยังสงบได้เลย โยมเชื่อไหม เนี่ยไม่เชื่อลองดูก็ได้ หรือโยมผู้หญิงก็ใช้แฟนหนุ่มตัวเองมาเป็นชื่อให้สงบยังได้เลย เพราะว่าไอ้ความสงบแบบนี้มันเป็นสมมุติบัญญัติที่เราเอาชื่อสมมุติมาเรียกเฉยๆ เพราะว่าเรามีแฟนหนุ่มชื่อ สุรศักดิ์เนี่ยเราก็ภาวนาสุรศักดิ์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 เนี่ยลองทำดูสิเดี๋ยวมันก็สงบ โยมเชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อลองดูก็ได้เลย หรือโยมรักสุนัขของโยมเนี่ยมันชื่อไอ้มอม โยมก็ภาวนามอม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 เนี่ยพอจิตมันตั้งมั่นสงบได้ไหมโยม แต่ว่ามันไม่เป็นรูปนามปัจจุบัน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความสงบมาบังไง นี่มันต่างกันตรงนี้ไงต้องบอกว่า อารมณ์ของวิปัสสนาเนี่ยคือรูปนาม และรูปนามเนี่ยเมื่อเราดูแล้วเราจะเห็นความจริงของเขา ความจริงของเขาคืออะไรความจริงของเขาคือ กฎไตรลักษณ์คือมันมีสภาพเป็นอนิจจังไม่เที่ยงในตัวมันเองนะ เรามีสภาพเป็นทุกข์คือทนอยู่กับที่ไม่ได้เพราะมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และมีสภาพเป็นอนัตตา คือบังคับมันไม่ได้อย่างที่บอกเนี่ย บังคับให้สงบเดี๋ยวนี้ ทำได้ไหมโยม ไม่ได้ บังคับให้ได้นิพพานเดี๋ยวนี้ ได้ไหมโยม บังคับให้ได้วิปัสสนาญาณสิบหกเพื่อเข้าพระสมาบัติเดี๋ยวนี้ได้ไหมโยม ถ้าเป็นอัตตาก็ต้องบังคับได้ จริงไหมโยม ทีนี้มันเป็นอนัตตาไง คือบังคับบัญชาไม่ได้ถ้าเหตุปัจจัยไม่พร้อมยังไงคุณธรรมเหล่านี้มันก็ไม่เกิด คุณธรรมเหล่านี้จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเหตุปัจจัยพร้อมเท่านั้น อันนี้ก็คือหลักปฏิบัติของสติปัฏฐานสี่นะนะที่เราฝึกปฏิบัติกันเนี่ย ซึ่งเราก็จะได้เดินทางถูกปลูกสติดำริชอบนะประกอบกุศลเป็นผล อันเกิดในชีวิตของเรานะอย่างน้อยที่สุดเราก็มีสติในการคิดพูดทำอย่างถูกต้องอะไรเงี้ย จะประกอบอาชีพหรือจะเรียนหนังสือ หรือจะทำงานอะไรก็แต่เนี่ย ความผิดพลาดมันก็จะได้มีน้อยลงอันนี้คือผลพลอยได้นะ ในการปฏิบัติกรรมฐานในรูปแบบของ วิปัสสนานะในรูปแบบวิปัสสนาแต่คนเนี่ยจะหลงกันเยอะ เวลาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเพราะว่า เรามักจะไปชอบความสุข พอเราได้ความสงบแล้วมันสุขเนี่ย ใครเราจะไม่ชอบเพราะว่าชีวิตมันวุ่นวายมาเหลือเกินเนี่ย จริงไหมโยม พอมันสงบมันก็ชอบ ถึงพระจะพยายามสอนเรายังไงเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะนะเพราะว่าก็ในเมื่อมัน มันไม่สงบมาชีวิตวุ่นวายสับสนถูกเขาด่าบ้างถูกเขา รังแกบ้างมีแต่ความทุกข์เนี่ยพอมาอยู่วัด มันได้ความสงบแล้วพระท่านบอกไม่ดีไม่ดีมันจะไม่ดียังไงก็ชีวิตฉันผ่อนคลายมันจะไม่ดียังไง จริงไหมโยม แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ไงโยม คือพอโยมสงบแล้วเนี่ยโยมรู้สึกผ่อนคลายแล้วเนี่ย พอโยมลืมตาหรือโยมไปเจอเรื่องราวมากระทบ มันกลับไปฟุ้งได้เหมือนเดิมไหม มันกลับไปทุกข์ได้เหมือนเดิมไหม มันกลับไปเครียดได้เหมือนเดิมไหม มันกลับไปโกรธเครียดแค้นเขาเหมือนเดิมไหม นี่มันอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ถึงบอกไงว่ามันไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะ ไปเห็นดีเห็นงามกันตรงนี้อันนี้ก็คือต้องฝากบรรดาท่านพุทธบริษัทไว้นะว่าถ้าเราเลือกผิดชีวิตเราจะเปลี่ยนไปทั้งชีวิตเลย แต่ถ้าเราเลือกถูกมันแม้มันจะยากสักหน่อย แต่เราก็จะเดินทางถูกไปจนถึงจุดหมายปลายทางเลยนะ จริงไหมโยม อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะโยมนะ